และกลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านนะคะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้พบกับอาจารย์สมศักดิ์ อัจจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้มาอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจเลยก็คือความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนิกาครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับนะฮะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะอาจารย์นะเรื่องของการทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเรื่องการทำร้าย
มีความผิดอะไรยังไงบ้างค่ะ
ร่างกายการทำร้ายร่างกายเนี่ยต้องเรียนนิดนึงนะครับว่า ถ้า เราเองได้ฟังข้อกฎหมายหรือได้ฟัง แนวคิดต่างๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
แต่บางครั้งสังคมไทยเราก็อย่างที่กล่าวเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรนะ บางอย่างก็อารมณ์อร่วยบางอย่างก็เรื่องยอมกันได้ก็เล็กๆน้อยๆไม่ว่ากัน
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยเรื่องของการทำร้ายร่างกายนี่เป็นเรื่องของอาญาแผ่นดิน
ค่ะอาจารย์
นะฮะ ก็คือเป็นการยอมความกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ซึ่งแต่ว่ามีการเขาเรียกอะไรนะมีการเยียวยาชดใช้ความเสียหายเนี่ยมีไหมก็มีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อสัก2
ค่ะ
สัปดาห์หรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวนะที่ว่ามีนักศึกษามหาลัยนะฮะได้มีการทำร้ายร่างกายเด็กกันโดยการ
อ๋อ ค่ะ
ทำร้ายร่างกายกันเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งผมก็เลยเรียนว่าเรื่องการทำร้ายร่างกายในวันนี้อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันมีตั้งแต่เริ่มต้นง่ายๆเลยนะฮะก็คือการประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ ประมาทก็คือบางครั้งคุณอนิกาครับหรือท่านผู้ฟังครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเวลาเราไป
ค่ะ
ในหมู่ชนที่มีคนอยู่เนี่ยบางครั้งเราไม่มีเจตนาหรอกเช่นเรายกไม้ยกมือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกิดมือเราเนี่ยไปถูกใบหน้าเขา หรือไปถูกร่างกายของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยร่างกายเป็นแผลฟกช้ำต่างๆเหล่านี้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการประมาทเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นความผิดไหมก็เป็นความผิดแต่ว่าเป็นความผิดเขาเรียกว่าความผิดลหุโทษ
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ คือเราไม่มีเจตนาแต่ในกรณีบางครั้งบางคราวเนี่ยสังเกตดูไหมเดี๋ยวนี้เมื่อไม่กี่วันผมก็ดูข่าวนะฮะขับรถขับลากันบนท้องถนนแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกัน
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุจากการที่บันดาลโทสะหรืออะไรก็ไม่ทราบ
ค่ะอาจารย์
นะ ก็เจตนาทำร้ายร่างกายกัน การทำร้ายร่างกายกันเช่นชกต่อยเขาตบเขาหรือทุบตีอะไรก็แล้วแต่จะใช้หลายๆสิ่งหลายอย่างก็เป็นการทำร้ายร่างกายเหมือนกันตรงนั้นก็เข้าความผิดก็คือผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะหรือจิตใจ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นการทำร้ายร่างกายและการทำร้ายร่างกายอีกประการหนึ่งก็คือกรณีนี้จะเป็นโทษหนักขึ้นก็คือผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นะครับ
ค่ะ
และอย่างกรณีเคสของ มีการทุบตีกันที่ว่ามีการขับรถขับลากันแล้วก็ลงมาตีกันหรือทุบต่อยกันหรือกรณีที่นักศึกษาเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นการทำร้ายร่างกายแบบสาหัส
ค่ะ
หรือการทำร้ายแบบร่างกายบาดเจ็บธรรมดาอันนี้ต้องดูนะครับดังนั้นอยากจะแยกแยะให้เห็นว่าการทำร้ายร่างกายธรรมดาก็คือพูดง่ายว่าการทำร้ายร่างกายแล้วหนึ่งมีบาดแผล
ค่ะ
นะครับ หรือบาดเจ็บหรือฟกช้ำ ซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
มันมีการที่จะรู้ว่าเป็นถ้ามีบาดแผลเราเห็นด้วยสายตาเนี่ยเราดูรู้เลยอ๋อนี่เป็นบาดแผล
อ๋อ
นะฮะเช่น
ค่ะอาจารย์
หนังถลอกหรืออะไรก็แต่เนี่ยตรงนี้ก็ถือเป็นการทำร้ายร่างกาย
ดูจากอาการด้วยใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่ายังไงเอ่ย
แต่ อาการด้วยดูลักษณะบาดแผลด้วย
ลักษณะบาดแผลลักษณะความบาดเจ็บแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์สาหัสไหมยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีเนี่ย ถ้ามีเขาเรียกว่าใช้สภาพใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือหรืออะไรแต่ทำให้เกิดลักษณะบาดแผลนะครับดังนี้เนี่ยเราก็ดูว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับ
ค่ะอาวุธเหรอคะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่การทำร้ายร่างกายบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นที่เราเห็นคือใช้อาวุธเช่นมีดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีลักษณะ
ค่ะ
แต่จะดูว่าเป็นเรื่องของบาดเจ็บสาหัสหรือไม่นะครับตรงนี้ต้องมาดูหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นกรณีการทำร้ายร่างกายเช่นนะครับใช้มือตบเข้าไป
ค่ะ
หนึ่งครั้ง บางทีถ้าตบใบหน้า นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
อ๋อค่ะอาจารย์
แต่ถ้าตบแล้วแรงมากจนทำให้แรงทำให้โสตประสาทหูเสีย
อ๋อ
อย่างนี้ก็เข้าไปเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องทำร้ายร่างกายทำให้เป็นเหตุให้สาหัสได้
ค่ะ
หรือกรณี เช่นไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ถ้าทำร้ายผู้หญิงโดยปกติทั่วๆไปเช่นชกไปหนึ่งครั้งหรือตบไปหนึ่งครั้งหรือที่
อ๋อ
กระทืบไปหนึ่งครั้ง นะ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการบาดเจ็บ ธรรมดาแต่บังเอิญถ้าเกิดไปกระทืบหรือไป
ค่ะ
เตะผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่และผู้หญิงคนนั้นแท้ง
อ๋อ
ก็ไปเข้าในเรื่องของอะไรเรื่องของ เป็นการอันตรายสาหัสโดยทำให้บุคคลคนนั้นแท้งลูก
ค่ะ
นะ
ก็ดูจากผลกระทบด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
หรือ ต้องดูผลของการกระทำ
ค่ะ
และลักษณะอย่างเช่นกรณีที่ของนักศึกษาเนี่ยที่เอาน้ำร้อนราดเข้าไป
ค่ะมีบาดแผลเห็นชัดเจนเลยแล้วก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยนะคะอาจารย์อย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ต้องดูว่าหนึ่ง
อืม
ลักษณะเช่นน้ำร้อนเนี่ยเราก็เลยไม่ทราบว่าน้ำร้อนเนี่ยร้อนขนาดไหนหรือสภาพของบาดแผลเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายเสียโฉมไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ ทุกทนทุกเวทนาเนี่ยนะทุกทนเนี่ยต้องนอนอยู่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยเกินกว่า20วันหรือไม่
ค่ะ
หรือไม่สามารถประกอบกิจการอาชีพตัวเองได้เป็นเวลา21วันหรือ20วันหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมาดูเป็นเรื่องของลักษณะต่างๆทั่วไปอีกทีว่า
อื
กรณีต่างๆที่เกิดจากการกระทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องของบาดเจ็บ นะฮะธรรมดาหรือกรณีบาดเจ็บสาหัสเพราะอะไรครับ เพราะโทษของมันเนี่ยจะต่างกัน
ค่ะ
โทษจะต่างกัน ดังนั้นเนี่ยนะก็ฝากเรียนท่านผู้ฟังว่าเวลาเราเองเนี่ยหนึ่งนะฮะก็ฝากเรียนนะครับว่า เวลาเราถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าลักษณะบาดแผลของเราเป็นยังไง นะครับ
ค่ะอาจารย์
ที่สองก็คือต้องดูว่าเป็นเรื่องของการที่ ทำให้เราเนี่ยนะครับก็เรียกว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ คำว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยตามกฎหมายคือหนึ่งตาบอดเช่นบางครั้งบางคราวเนี่ยเราถูกกระทำการอย่างรุนแรงทำให้หนึ่งตาบอด
ค่ะ
สองหูหนวก หรือสามกรณีของ การใช้อะไรนะใช้ของมีคมต่างๆนะ ทำให้ลิ้นขาดหรืออะไรแตกหรือแขนหรือขาหรืออะไรเหล่านี้ซึ่งเหล่านี้เราต้องมาดูลักษณะต่างๆด้วยว่ากรณีเหล่านี้เป็นการทำร้ายสาหัสหรือไม่นะครับหรือทำให้เสียโฉมอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือแท้งลูก
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หรือกรณีที่ทำให้เราเนี่ย ทนทุกข์ทรมานเป็นเวลาเกินกว่า20วันหรือไม่สามารถประกอบอาชีพได้เกินกว่า20วันเหล่านี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับฝากทุกๆท่านนะครับว่าเวลา นะฮะเวลาเราเองเนี่ยนะฮะให้คำปรึกษาหรือเราดูว่าเรื่องของการกระทำต่างๆนี่เป็นเรื่องของบาดเจ็บธรรมดา
ค่ะ
กับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่เนี่ยนะครับมันก็ต้องลดลักษณะของบาดแผลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูเรื่องของลักษณะของวัตถุในการกระทำอย่างเดียวนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
อืมนะคะก็ต้องดูลักษณะของบาดแผลที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็ผลกระทบจากการกระทำด้วยนะคะว่าได้รับความเสียหายมากน้อยขนาดไหนโทษก็เลยจะไม่เท่ากันนะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องโทษนี่มันจะไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยนะฮะ
นะคะ
ก็เลยฝากเรียนว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เวลาเราเองเนี่ยเรารู้เราฟังข่าวดูอะไรข่าวเนี่ยนะเราจะดูบางครั้งบางครั้งคนบอกว่าเอ้าอย่างนี้เข้าสาหัสแน่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
บาดเจ็บธรรมดานะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจะเป็นเรื่องของบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัสถ้าดูเป็นลักษณะของอาการแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นถ้าตาบอดแขนหักหรือขาหักหรือก็แล้วแต่เหล่านี้ตรงนี้สามารถมองโดยลักษณะทางกายภาพเนี่ยรู้เลยว่าอย่างนี้สาหัสแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีเช่นต้องนอนพักรักษาตัวหรือไม่สามารถประกอบอาชีพได้หรือทนทุกข์ทรมานเนี่ยนะ <coughs> เกินกว่า
ค่ะ
20 วันเนี่ยตรงนี้ต้องอาศัยอะไรรู้ไหมครับ ต้องอาศัยใบรับรองแพทย์
อ๋อค่ะอาจารย์
นะต้องอาศัยใบรับรองแพทย์ดังนั้นนะครับ โทษนะฮะโทษของการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่หนึ่ง เป็นเรื่องของลหุโทษ
ค่ะ
นะครับก็คือสองในเรื่องของการทำร้ายเนี่ยทำให้เกิด บาดเจ็บธรรมดาหรือสองเป็นบาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งอัตราโทษเหล่านี้
ค่ะ
จะเป็นอัตราโทษที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นก็เลยฝากเรียนท่านผู้ฟังว่าเวลาเราสดับตับฟังข่าวเนี่ยนะต้องดูด้วยว่า ลักษณะ และก็เรื่องของโทษเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะ
ค่ะ อืมนะคะอย่างบางที พอทำไปแล้วอาจารย์เพิ่งจะมาคิดได้ทีหลังก็ขอโทษขอโพยกันอยากจะยอมความกันอะไรแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ก็ยอมความได้แต่ว่าโทษเหล่านี้โทษทำร้ายร่างกายเป็นโทษทางอาญาตามหลักกฎหมายได้ยอมความกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช
อย่างเช่นเวลาผู้หญิงเนี่ยนะเวลามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ใช้
่ ค่ะ
เวลาเขาเรียกอะไรตบตีกันอาจจะมีเล็บมีขูดหน้าขูดอะไรกันต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้
ค่ะ
อะไรครับก็เป็นเรื่องของการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับหรือสองบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยทำแล้วทำให้เขาเรียกว่าที่บริเวณใบหน้าเนี่ยมันอาจจะติดตัวติดโฉมไปก็ได้นะ
โอ้ ค่ะ เสียโฉมใช่ไหมอาจารย์มีแผลเป็นอย่างนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีแผลเป็นติดตัวไปอะไรต่างๆนะครับ
อับอายอีก
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ฝากเรียนท่านผู้ฟังกันนะครับว่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลามีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
ก็ให้ยับยั้งชั่งใจไว้หน่อย เพราะอะไรครับเพราะถ้าหากว่าเป็นการทะเลาะวิวาทกันแล้วหรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะผมเรียนตรงๆนะครับว่าการที่เราตัดสินใจแค่ชั่ววูบชั่วคราวนี่นะครับ
ค่ะ
ทำให้เราเองเนี่ยพอเวลาเป็นคดีความกันนะโอ้โหเชื่อไหมครับว่าเป็นปี
ค่ะ
เห็นไหมมันการที่เราเป็นคดีความกันอะไรกันเนี่ยถามว่าทนทุกข์ทรมานไหมทนทุกข์นะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมคนเราเนี่ยเวลาทำ ด้วยอาจจะเป็นความ คึกคะนอง
อารมณ์ชั่ววูบบันดาลโทสะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
หรือ ชั่ววูบ ครับบันดาลโทสะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝากเรียนนะครับว่า ให้ยับยั้งชั่งใจไว้บ้างนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่าเรื่องเหล่านี้มันมีเกิดขึ้นไหมมี
อื
นะแต่ว่าถ้าหากว่าเราคิดบ้างเอ๊ะบ้างหรือยับยั้งชั่งใจไว้บ้างนะครับ
ม ค่ะ
มันก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้เกิดขึ้นกับเรานะครับ ดังนั้นเวลาสังเกตดูนะผมได้ดูข่าวดูอะไรเนี่ยบางครั้งแล้วตอนทำเนี่ยอาจจะเห็นไหม
ค่ะ
คึกคะนองสนุกสนานหรือเจอคนนู้นยุแหย่คนนู้นอะไรต่างๆแต่พอเวลาเป็นคดีกันเนี่ยเวลาตำรวจไปจับกุมหรือส่งตัวไปศาลไปอะไรเนี่ยก็น่าสงสารนะฮะ
ค่ะ
หรือบางครั้งเป็นเห็นเราเห็นเด็กและเยาวชนเนี่ยพูดตรงๆนะบางทีก็คึกคะนองนะฮะ แต่เวลาพอส่งศาลหรือฟ้องศาลเนี่ยเราก็สงสารนะว่าอนาคตของเขาจะต้องเป็นอย่างไรเขาจะต้องถูกกดดันหลายสิ่งหลายๆอย่างกดดันทั้งสังคมกดดันทั้งด้านครอบครัวด้วยนะครับดังนั้นก็เลยฝากทุกๆท่านนะฝากโดยเฉพาะเยาวชนคนหนุ่มสาวนะฮะ
อืม ค่ะ
เวลาจะทำอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ก็ให้คิดตรึกตรองดูให้ดีก่อนนะครับ
ค่ะ
ให้ยับยั้งชั่งใจให้มากหน่อยนะครับ เพราะอย่างที่เมื่อพูดสักครู่นะเวลาเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นโรงขึ้นศาลกันสู่พนักงานสอบสวนจับกุมหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะอาจารย์
มันเป็นเรื่องทุกข์ไหมครับก็เป็นเรื่องทุกข์จริงๆนะฮะแต่ว่ากฎหมายก็ต้องมีกฎหมาย
ทุกข์ค่ะ
เพื่อมาป้องกันอะไรครับป้องกันมิให้คนไปอะไรครับไปละเมิดสิทธิ์หรือทำร้ายร่างกายบุคคลอื่น
ค่ะ
มันก็ต้องมีไว้ถ้าไม่มีไว้ไม่อย่างนั้นบ้านเมืองเราก็อยู่อย่างไม่สงบนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนที่จะใช้อำนาจก็ใช้อำนาจไปคนที่จะข่มเหงคนอื่นก็ทำไปอะไรเงี้ยซึ่งกฎหมายก็
ค่ะ
ต้องมาควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นเนี่ยไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขาเป็นอย่างนี้แหละครับคุณติกาครับนะ
ค่ะ นะคะนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้เห็นกันอยู่ต้องพูดว่าก็บ่อยครั้งนะคะอาจารย์ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันก่อให้เกิดคดีความต่างๆเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะพอๆกับเรื่องอุบัติเหตุเลยเนาะ
คือเรื่องทำร้ายร่าง เป็นเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มากจริงๆนะเพราะว่าอะไรโมโหกันหน่อยก็โป้งป้างก็ต่อยกัน
ค่ะ อา ค่ะ
มีอะไรก็ตบกันมีอะไรก็ใช้ ก็เรียกอะไรฮะก็การเป็นการทำร้ายแต่โดยการทำร้ายด้วยร่างกาย
ค่ะ
หรือจะเป็นการทำร้ายด้วยเครื่องมือต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่เนี่ยผมจึงฝากเรียนว่าเวลาผมเป็นทนายความเนี่ยก็เจอบ่อยนะเจอคดีการทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ดังนั้นอย่างที่คุณอนิกาถามนะหรือท่านผู้ฟังหลายคนสงสัยก็คือบางครั้งอาจจะมีการเขาเรียกอะไรนะเยียวยาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
เยียวยาค่าเสียหายบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าอย่างไรก็แต่การที่เราเยียวยาหรือเราช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งในการที่ยื่นคำร้องประกอบคำรับสารภาพ
ค่ะ
ว่าในการที่เรากระทำความผิดดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยเราได้สำนึกผิดแล้วนะ
ค่ะ
การที่สำนึกผิดเพราะหนึ่ง ด้วยความอะไร บันดาลโทสะหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับและเราก็ได้มีการชดเชยหรือเยียวยาความเสียหายให้ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ศาลจะนำมาใช้ดุลพินิจนะครับในการที่จะพิจารณาว่าจะรอการลงโทษหรือรอการกำหนดโทษหรือไม่ครับตรงนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
อืมค่ะ นะคะนะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะอาจารย์เรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของความรุนแรงทั้งในครอบครัวทั้งในสังคมที่เราได้เห็นกันอยู่นะคะคดีความตามมามากมายเห็นเป็นตัวอย่างนะคะอาจารย์เนาะค่ะอาจารย์เรียจะฝากค่ะ
ก็ คืออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันถ้าเกิดว่าเขาด่าพ่อล่อแม่เราหรือเขาอะไรเราก็
ค่ะ
เรียกอะไรเราก็ต้องใช้สิทธิ์ในเรื่องของที่เขาละเมิดสิทธิ์เรา
ค่ะ
โดยการฟ้องร้องก็ว่ากันไปแต่เราอย่าไปใช้ในเรื่องของการไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขานะครับเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับ
อ๋อนะคะ เนาะให้กฎหมายช่วยตัดสินดีกว่าแต่ว่าอย่าไปทำร้ายร่างกายกันเพิ่มเป็นอีกคดีหนึ่งอีกนะอาจารย์ นะคะ
ครับ
ได้อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังสวพ91ไหมคะ
ก็ คงฝากประการที่หนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะต้องมีวิทยากรท่านใหม่นะซึ่งมาแทนท่านอาจารย์กำธรนะซึ่งท่านอาจารย์กำธรท่านก็ได้หยุดการออกอากาศไปหลายสัปดาห์แล้วแล้วก็ผมก็ออกรายการแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณทางสพ91นะครับที่มีโอกาสเข้าไปสวัสดีปีใหม่ผมที่
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
สมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
ค่ะ
และก็ท่านนายกสมาคมทนายความของผมก็มาให้การต้อนรับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นก็เลยได้มีโอกาสได้เสนอท่านวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งท่าน
ค่ะ
เป็นรองนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับท่านมาจะมาพูดคุยนะครับเมื่อมาแลกเปลี่ยนกับผมว่าคือผมก็จัดตามปกตินะครับก็คือสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่2ส่วนสัปดาห์ที่3กับสัปดาห์ที่4ก็จะเป็นวิทยากรท่านใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกครั้งหนึ่งก็ฝากทุกท่านนะครับว่าอย่างไรก็แต่ทางนี้สมาคมเราเองก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เป็นวิทยากรอีกครั้งนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ยินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าประโยชน์สูงสุดก็จะได้กับคุณผู้ฟังสวฟ91นั่นเองนะคะ
ครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมศักดิ์ อัจจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้นะคะให้ความรู้เรื่องของความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็แนะนำกันด้วยว่าเดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะมีท่านวิทยากรเพิ่มเติมมาจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยด้วยนะคะและคุณผู้ฟังสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะที่หมายเลขนี้ 022822485-6 022822485-6 นะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ด้วยที่สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะในวันและเวลาราชการค่ะมาค่ะคุณผู้ฟังนะคะที่หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันต่อสำหรับช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านนะคะ
91 Trafficpro โทรฟรี 1644